พวก พวก พวก
ว่าไงมีอะไร เรียกเหมือนว่ามีคนตายหายตรงนี้
Skibidi Toilet อี พี หกสิบเจ็ด part สามร่างอัปเกรดชั้นเทพป่า เท่ดีอ่ะ ว้าว ทั้งเท่ทั้งโหดและโคตรอันตราย
ก็งั้นงั้นน่ะ โอ้ มึงใช้เวลากว่าจะมาแม่งพวกกูคงยับยี่ไปซะแล้วล่ะถ้ามึงมาช้ากว่านี้เนี่ยกูก็ว้าวุ่นกันนะเนี่ย
หมายความว่าไง
ถ้าอัปเกรดไปแล้วยังกากเหมือนพวกกูสองคนภายหลังก็ไม่ต้องมาพูดเลยนะอีดอกทอง
โอ้อิจฉานะสิ เห็นว่าฉันเก่งเกินไปเนี่ย ก็เลยฉากแข่งฉันสินะ
อิจฉาพ่องอิจฉาแม่มึงดีอีสัตว์
ใจเย็นใจเย็น แค่เราเล่นเองอะคีคุคีคุคีคุ
เหมือนกูตลกมากมั้งอีห่า
ใจเย็นนะอย่าทะเลาะกันสี่พวก เสียสุขภาพจิตกันหมด
เค
เออ ว่าแต่จีแมนกับเซเลทิสไปไหนแฮะ ไม่เห็นจะมาคุยกันบ้างเลย ว่าจะแถเรื่องตอนล่าสุดซะหน่อยแพ้ยับยับเลย อ่า พอดีเลยกูมีจีหัวขวดกับปู่วิทย์หาจีผัวมันพอดีเลย ไปคุยกับมันก็ได้นะ
มันไปตายกันแล้วมั้ง กูยังแค้นกับไอ้สองตัวนั่นไม่ขายสักทีเลยกู
เงี้ย ใจเย็นสิสปีกเกอร์ประจำเดือนมาเหรอ
กูเป็นผู้ชายชิบหายมองไงเป็นผู้หญิงเนี่ยฮะเอาปากกามวงดิ
มาเดี๋ยวกูวงให้เลย ทั้งหน้ากระดานเลย ฉันว่าถ้าสองคนนั้นที่นายพูดถึงน่ะ น่าจะไปออกเดทกันแน่เลยแฮะ คีคุคีคุคีคุจูจีกันเดินด้วยกันนะ
จะอ้วกไอ้เหี้ย
ไม่น่าใช่มั้ง ขำๆเองนะ <laughs> เดี๋ยวฉันจะส่งให้ตัวน้อยของฉันไปตามสองคนนั้นมาแล้วกันนะ อยากจะคุยด้วย แจ๋ว คาเมล่าตัวน้อยของฉัน ฝากนายไปหาจีกับเซเลนทิสหน่อยนะ
รับทราบครับ
ขอตอบก่อน
ไปทำงานตอนสี่สัตว์ยังหาเรื่องแต่ต่อเรียนในมึงเนี่ย
ใจร้ายอ่ะ
สมไอ้ขี้
เดี๋ยวเสร็จงานแล้วนายจะโดนสาวคนแรกเลย เวงเตรียมตัวทำมิ่งสูได้เลย
ไปบีวัน
โอ้ยตายสภาพ
ทุกวันจะมีแต่เก
มึงก็เหมือนกันแหละมึงก็ตอกล้าคาเมล่านั่นแหละ
พี่ใหญ่ก็ใจร้ายเหมือนกันนะ เสร็จสักทีตามนั้นคือจบ